ทันใจสมดังใจปรารถนานะคะ เพราะ4ราศีที่โค้ชพูดถึงในวันนี้ค่ะ ผ่านอุปสรรคผ่านมาแล้วหลายดราม่ามากเลยนะคะ ปีนี้พอสิ้นปีปุ๊บรวยปั๊บรวยทันใจนะคะ สมหวังสมความปรารถนาอะไรที่ตั้งใจไว้แล้วยังติดขัดอยู่วันนี้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาว่าโค้ชคะตอนนี้ยังจุดเทียนระเบิดดวงทันไหมนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มจุดแล้วนะคะ คืนนี้เป็นคืนแรกนะคะ เพื่อนๆที่ต้องการที่จะขจัดอุปสรรคนะคะ แล้วก็พร้อมรับความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรประเทศไหนฝากเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ของโค้ชแล้วแจ้งกับแอดมินว่าฝากจุดเทียนระเบิดดวงสำหรับเพื่อนๆที่เข้าลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ไม่ได้นะคะ เข้าไปที่ CoachPloy29 แล้วบอกกับโค้ชโดยตรงนะคะว่าฝากจุดเทียนระเบิดดวง ขอให้สำเร็จดังปังระเบิดทุกคนค่ะ อยากสวยให้ยิ้มเยอะๆนะคะ อยากรวยให้ทำทาน และถ้าอยากประสบความสำเร็จนานๆ ให้ซื่อสัตย์ค่ะ และวันนี้ราศีที่รวยมหาศาลทันใจได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีมังกรมีนพฤษภธนูกดแชร์ไปเลย